สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราอยู่ที่อำเภอบึงสามัคคีนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมฟาร์มเกษตรกร อ่าเลี้ยงวัวนะครับอ่าเดี๋ยว ให้เกษตรกรแนะนำตัวเองเนาะว่าความเป็นมายังไงในการเลี้ยงสัตว์เนาะ
สวัสดีครับผม นายชัชวาลกัวอะไรครับผมชัชวาลฟาร์มครับ ก็ เริ่มแรกผมก็ทำเกี่ยวกับไร่อ้อยนี่แหละครับ
ครับ
แล้วก็ ลองลองหันมาเลี้ยงวัวดู ก็
เยอะไหม
ตอนนี้เลี้ยงไว้อยู่สี่สิบห้าตัวครับ
อ๋อกี่กี่กี่ปีแล้วครับเลี้ยงวัวมาเนี่ย
เข้าปีสี่แล้วครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่มาจากไหนครับ
ก็ผม ผสมเทียมครับ เรื่องการผสมเทียม
อาหารการกินมันล่ะครับ
ก็ของผมกินแบบง่ายๆครับก็มีก็เป็นหญ้าเนเปียครับ แล้วก็พวกแพงโกล่าครับ แล้วก็ฟางเท่านั้นนะครับ
แต่มีแปลงหญ้าอยู่เนาะ
มีแปลงหญ้าครับผม
นอกจากวัวแล้วมีอะไรบ้างครับที่
มี มีควายด้วยครับ
อืม
มีควายอยู่เก้าตัวครับ ก็เป็นสายพันธุ์พัฒนาเนี่ยนะครับควาย
อืม ปีปีนึงเนี่ย เราเลี้ยงวัวนี่เรามีรายดงรายได้อะไรไหม
ก็ มีรายได้อยู่ครับก็วัวผมอยู่สามสิบห้าแม่ผมก็ได้ลูกวัวประมาณสามสิบสองตัวประมาณนั้นนะครับสามสิบสองตัวเราก็จะขายเป็นตัวเมียเราจะขายเพื่อพันธุกรรมขายเป็นเอาไปให้เกษตรกรต่อยอด
อืม
แล้วก็ตัวผู้เราก็ขายให้ แบบพ่อค้าเอาไปขุนต่อนะครับเราไม่ได้ขุนเอง เลี้ยงไปครับเราขายโครงครับ
ครับ
ครับผม
สายพันธุ์อะไรนะส่วนมาก
ส่วนมากจะเป็นเป็นชาโลเล่ครับเป็นลูกผสมชาโลเล่ครับ
นี่ตัวนี้ยังไงครับ อ่า
ตัวครับบราห์มันผสมชาโลเล่ครับ เขาจะแข็งแรงพวกนี้ครับไม่ค่อยเป็นโรคง่ายอะไรง่ายครับแข็งแรงกินง่าย ครับกินเป็นงัวที่ว่ากินเก่งกินง่ายครับ
ในนี้พื้นที่กี่ไร่ครับในของที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ย
ง่าย พื้นที่ที่ทำฟาร์มนี่รวมแปลงหญ้าด้วย สามสิบไร่ครับ
เราเป็นฟาร์มนี่สัก
ตัวตัวฟาร์มสักประมาณสองไร่ครับแล้วก็เป็นแปลงหญ้าเป็นอะไรเงี้ยครับ
สอง ครับ
ครับ รายได้ก็ ปีหนึ่งเราก็จะได้จากหนึ่งพวก ที่เรารายรายได้ประจำก็คือเราเอาขี้วัวนะครับ
ที่วัว
ไปทำเป็นปุ๋ยอัดเม็ดตอนนี้ผมทำปุ๋ยอัดเม็ดขี้วัวอัดเม็ดขายอยู่ครับ ให้เกษตรกรทั่วไปได้ใช้
นี่ผสมผสมอะไรหรือเปล่าครับขี้วัวหรือขี้วัวร้อน
ครับผม ก็เป็น เป็นขี้งัวเราอัดเม็ดครับก็มีพวกผสมพวกสารอ่าทำให้เป็นน้ำจุลินทรีย์หมักน้ำหมักอะไรเงี้ยครับ ทำให้ดินร่วนซุยครับเอาไปอัดเม็ดเข้าไปใส่พวก ข้าวพวกไร่อ้อยทั่วไปนะครับ ก็
ขายยังไงครับนะ
ตอนนี้ผมขายอยู่ยี่สิบห้าโลสองร้อยบาทนะครับ เราก็ทำเองในครอบครัวในฟาร์มนะครับก็พอขายได้ครับ ตรงนี้
แต่แต่เราต้องเอาขี้วัวไปบดก่อนหรือยังไง
ครับขี้งัวต้องเอาไปบด
หรือตากแห้งก่อนไหม
ตะต้องให้แห้งก่อนครับ
คือ
แล้วก็
เราไม่ได้รีดน้ำออก
ครับผมไม่ได้รีดน้ำออกเอาไปตากให้แห้งแล้วก็เอามาบด
บดแล้วก็มาอัดเม็ด
ครับแล้วก็เอามาอัดเม็ดขายให้ พวกเกษตรกรทั่วไปนะครับ
ก็ขายที่ว่า ขายที่ขายปันสัตว์นะเนาะ กับขายขี้วัวเนี่ยตีมูลค่าประมาณนี้ประมาณนี้ขาย
ก็อย่าง รายได้ด้วยการขายงัวเหรอครับ
ใช่ใช่
ปีหนึ่งผมก็ถ้าเป็นตัวผู้เยอะเราก็ เฉลี่ยแล้วหย่านมก็ประมาณตัวละสองหมื่นห้าส
ครับ
ิบตัว ปีหนึ่งประมาณได้ยี่สิบห้าตัวตัวผู้เราก็ได้ประมาณสี่แสนกว่าบาทนะครับ
ที่วัวเม็ด
แล้วก็ขายขี้งวดไม่นี่เราก็ได้ใช้ในใช้จ่ายในครอบครัวในในฟาร์มนะครับ จ้างคนเก็บบ้างค่ายาค่าได้ค่าน้ำมันตัดหญ้าบ้างอะไรบ้างเอาใช้ในฟาร์มนะครับ นะครับเพิ่มมูลค่าดีกว่าเราขายตากแห้งธรรมดาครับ จะได้เพิ่มมูลค่ามากขึ้น
ทำไมเอ่อ เราถึงมีแนวคิดที่จะทำฟาร์มตรงนี้นี่เหรออ่า
อืมครับพอเลี้ยงสัตว์อย่างอื่นต้องมีรายจ่ายเยอะครับเลี้ยงวัวเรากินหญ้าครับหญ้าเราหาได้ทั่วไป
เนี่ย อ๋อ
มันง่ายครับคือหญ้ามัน ที่เขาไม่ใช้แล้วที่เราก็มาเป็นอาหารได้ครับมัน มันดีกว่าเราจะไปเลี้ยงอย่างอื่นครับใช้หัวอาหารเยอะๆมันก็ไม่ไหวครับเพิ่ม
วางแผนในอนาคต
อืม
เออ ยังไงบ้าง อ่า
ก็ตอนนี้วางแผนไหมก็ผมว่าตอนนี้ก็ไปได้ดีครับไปเรื่อยๆก็ผมก็จะทำแบบนี้ไปนะครับก็ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ เลี้ยงขนาดนี้มันก็พอกำลังเราอะครับ
อ่า
เยอะกว่านี้เราก็จะไม่ไหวอย่างนี้ก็เยอะแล้ว
อันนี้อันนี้มีแรงงานเยอะไหมครับกี่คนเนี่ยทำกี่คนเลย
มีแรงงานแค่สองคนเองครับ
อ๋อ
ผมพ่อคอยช่วยแล้วก็มีลูกน้องคอยเก็บขี้วัวตอนเช้านะครับผมก็ไปตัดหญ้าบ้างอะไรบ้างแค่นี้แหละครับ
ถ้าอยากให้ฝากเกี่ยวกับ อ่าอาชีพการเลี้ยงปศุสัตว์ให้กับอ่าชาวบ้านทั่วๆไปที่มาเขามาดูงานเราหรือว่าเขาสนใจ ฝากฝากหน่อยว่าครับ
อืม
อ่าแรงบันดาลใจของเขาทำยังไงดีถึงจะเลี้ยงให้ประสบความสำเร็จเหมือนเราได้บ้าง
อืม ได้ครับก็ อาชีพการเลี้ยงสัตว์ในเลี้ยงวัวมันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับมันไม่ปุ๊บปั๊บให้ได้เลยต้องใช้เวลาครับต้องอดทนหน่อยแล้วกันครับแล้วก็ไม่มี
อืม
<laughs> มันกินหญ้าแล้วมันก็อยู่ มันลงทุนน้อยแต่เราใช้เวลากับมันหน่อย
ครับ
ถ้ามันหลายตัวเข้ามันก็ตัวนู้นออกนี่มันก็ได้อะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มพาไป เยี่ยมชมฟาร์มหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ครับอันนี้อันนี้เป็นอะไรครับเป็นฟาร์มเป็น
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ครับผม
กี่ตัวครับตรงเนี้ย
อันนี้เป็นโรงเรือนละแปดตัวครับเป็นแม่พันธุ์ เป็นโรงเรือน
ตรงไหนท้องท้องแล้วครับท้องไหม
ก็ ท้องครับตอนนี้ก็ท้องท้องหมดทุกตัวแล้วล่ะครับเนี่ยตอนนี้ครับมีงัวสาวตัวนั้นตัวหนึ่งรอผสมนะครับ ตัวนี้ก็ท้องหมดแล้วครับลูกเขาก็ได้พากนมไปแล้ว ครับผม
อาหารแล้วครับหญ้า
อ่าก็เป็นหญ้าสดทั่วไปนี่แหละครับ
อืมให้กินตลอดทั้งวันเลย
ทั้งวันครับตอนนี้
เออ
ก็เลี้ยงง่ายๆนะครับหญ้านะครับ
แล้วฟางฟางฟางทั้งหมด
ฟางก็มีกินตอนกลางคืนบ้างครับฟางอะครับผม
อาหารข้นล่ะครับ
อาหารข้นผมไม่ได้ใช้เลยครับผมไม่ได้กินเลย
ไม่ให้เลยนะ
กินแต่หญ้าสดกินแต่หญ้าอย่างเดียวนะครับ ว่าเราประหยัดต้นทุนเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับ
อืม แต่แม่พันธุ์นี่มันคนอ๋อน่าจะมีไอ้เขาเรียกอะไรนะเกลือเนาะ
มีครับผมผมผมมีเกลือแร่ให้กินนะครับมีสารมีเสริมอาหารเสริมครับ
มีเกลือให้
พวกเกลือแร่พวกอะไรเงี้ยครับเอาไว้เลียเขา